ดูกันนะคะว่าสภาวะการเงินของคุณนะคะ การเงินก็ต้องเกี่ยวข้องกับการงานด้วยเนาะดูว่าการเงินการงานของคุณนับจากวันนี้ที่คุณเจอคลิปนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้นะคะ การเงินการงานของคุณจะคล่องดีไหมไหลลื่นดีไหมโฟลว์ดีไหมนะคะ แล้วก็ปังไหมนะคะ มาดูกันแบ่งเป็น2กลุ่มชาวกลุ่มที่1ค่ะแม่หมอให้3ใบนะคะ ชาวกลุ่มที่1แล้วก็มีชาวกลุ่มที่2การเงินของคุณนับจากวันนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้จะปังไหมนะคะ ชาวกลุ่มที่2ค่ะ ตั้งจิตเลือกนะคะ ขอดูชาวกลุ่มที่1ก่อนนะคะ การเงินของคุณ มีไพ่9ถ้วยด้วยเนาะแล้วก็ไพ่ The Lover 1เหรียญการเงินคุณดี การเงินคุณปัง1เหรียญเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะมีโชคลาภลอย ถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัล หรืออาจจะได้รับเงินอยู่ดีได้รับโบนัสบำเหน็จ หรือว่าค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ค่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะคะ หรืออยู่ดีมีแบบญาติพี่น้องมายื่นให้นะคะ เป็นเงินพิเศษ แล้วก็การเงินการงานคุณจะปังด้วยนะคะ9ถ้วยเนาะ9ถ้วยคือสิ่งที่คุณคาดหวัง จริงๆก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายด้วยเนาะแม่หมอก็ยังมองว่าในช่วงปลายปีนี้คุณมีทริปมี plan ที่จะเดินทางกับคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวหรือเปล่า ก็การเงินเข้ามาดีค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนหนึ่งเพื่อการท่องเที่ยว การไปพักผ่อนตามที่คุณ plan ไว้บางอย่าง คุณจะได้เงินก้อนนั้นแน่นอนนะคะ คุณจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนแน่นอนค่ะ ดูชาวกลุ่มที่2นะคะ การเงินเป็นอย่างไร มี2ถ้วย The Star นะคะ แล้วก็มีพระราชาถือไม้เท้าการงานคุณต่อให้ในช่วงปลายปีคุณจะไม่ได้ Active Action อะไรมาก แต่การเงินจะเข้ามาในรูปแบบที่คุณได้หว่านพืชไว้ ผลตอบแทนคุณจะได้ เพราะว่า The Star บางครั้งกล่าวถึงอะไรที่เป็นเครดิตด้วยนะคะ คือเราเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยว หรือบางท่านใช้คำว่าต่อให้เรานั่งเฉยๆก็จะยังมีงานเข้ามา ซึ่งแต่แม่หมอยังไม่อยากใช้คำนั้น เดี๋ยวบางท่านบอกว่าโอ้ขี้เกียจนั่งเฉยๆก็ได้เงิน ไม่เอาไม่สนับสนุนเนาะ แต่ว่าเป็นลักษณะว่าสิ่งที่คุณหว่านพืชไว้ทำลงทุนไว้เนี่ยช่วงจากวันนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆ การเงินจะเข้ามา ลูกค้าบางท่านเนี่ยลูกค้ารายใหม่ที่เป็นผู้ชายจะติดต่อคุณมานะคะ ก็ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องสะกิดตัวคุณเองนิดนึงเนื่องจากพระราชาถือไม้เท้ากลับหัว บางท่านเนี่ยให้รับฟังไอเดียคนอื่นนิดนึงเนาะแล้วก็เรื่อง passion นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยๆหรือเซ็งๆได้บ้างเนาะก็ไม่มีปัญหาก็หาเวลาไปพักผ่อนนะคะ หาเวลาไปพักผ่อน เดี๋ยวพลังงาน passion ก็จะกลับมา และในช่วงนี้หากมีใครเสริมด้านไอเดียอะไรก็ตามเราไม่เป็นน้ำเต็มแก้วเนาะรับความคิดความเห็นของคนอื่นรับรองค่ะ การงานคุณนับจากวันนี้ไป